รหัส 692 6 ทองสวรรค์พ่อเฒ่า ราศีตก การเดินทาง การแสวงบุญ การช่วยเหลืออุปการะ เป็นโรคเกี่ยวกับศีรษะและปอด 9 ธาตุไฟ ราศีออก ลูกสาวคนรอง หมายถึงชื่อเสียง เกียรติยศ พลังอำนาจ สับสนค่ะ เมื่อตัวแรกชาติตระกูลเป็นราศีตก แล้วก็เป็นธาตุทองสวรรค์ มาเจอกับตัวเองที่เป็นราศีออกธาตุไฟ ก็เป็นคนที่หาที่ยืนไม่ได้ ยืนเองไม่ได้ ต้องเกาะ เพราะฉะนั้นก็ทำให้ครอบครัวเนี่ยเดือดร้อน เพราะไฟหลอมทอง เท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่พอกับความต้องการของธาตุไฟ ทองจะมีมากสักเท่าไหร่ ไฟก็หลอมละลายจนหมด อยู่ในสังคมของธาตุดินโลก หมายเลข 2 แม่เฒ่า ราศีตก ชีวิตสมรส การอ่อนน้อมถ่อมตน มนุษยสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นอยู่ในโลกที่ต้องยอมอะ ธาตุไฟเนี่ยลดพลังของธาตุดิน ทำให้ดินอ่อนกำลัง ไม่มีแรงขัดขืน ไม่มีแรงต่อต้าน แพ้สังคมรอบตัว เอาชนะไม่ได้ ก็เบียดเบียนครอบครัวตัวเอง เพราะเงินที่ใส่หาย ใส่หาย ลุยไปข้างหน้าอย่างเดียว เกาะคนนู้นเกาะคนนี้ตามลักษณะของธาตุไฟ ธาตุไฟต้องอาศัยกันเกาะเชื้อ ไฟไม่มีเชื้อไฟไปไม่ได้ เกาะครอบครัวก็เป็นทองสวรรค์ก็ละลาย เกาะสังคมก็เป็นธาตุดิน ตัวเองก็หมดพลัง ก็เลยต้องเพิ่มธุรกิจธาตุน้ำ หกเหลี่ยมสีดำ ด้วยการอาศัยน้ำเป็นตัวหล่อเลี้ยงดับไฟในตัว ให้เบาบางลง ไฟกับน้ำเป็นราศีเดียวกันคือราศีออก ในปริมาณที่พอเหมาะสามารถเอามาหุงต้มได้ เอามาทำให้เกิดประโยชน์ได้ เพราะฉะนั้นตัวเองไม่เพิ่มธาตุน้ำก็ไปไม่รอด สูญสิ้นหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ชีวิตเกิดมามีแต่ปัญหา แต่พอมีธุรกิจ ก็จะมีพลัง เพราะธาตุไฟเป็นเพศหญิง ธาตุน้ำเป็นเพศชาย ธาตุไฟเป็นหญิงรอง ธาตุน้ำเป็นชายรอง ลูกชายคนที่สอง ที่สาม ที่สี่ ถ้าพ่อแม่มีลูกหลายคน ลูกชาย แล้วก็ก่อนนอน เอาน้ำใส่ขวดลิตรวางไว้ข้างๆตัว ตื่นมาดื่มทันที ไม่ว่าตื่นยามไหน ดื่มทันที ตื่นเข้าห้องน้ำก็ดื่มเท่ากับที่ไประบายออกไป แต่ถ้าตื่นนอนตอนเช้าก็ดื่มเยอะๆ จะได้ดีท็อกซ์ลำไส้ ก็จะทำให้อาการเจ็บป่วย จากธาตุทองนั่นก็คือศีรษะและปอด ธาตุไฟนั่นคือสายตาหัวใจ แล้วธาตุดินนั่นคือกระเพาะอาหารและม้าม ก็จะถูกธาตุน้ำเนี่ยที่ดื่มเข้าไปเนี่ยช่วยชำระล้าง ผลที่เกิดก็คือธาตุไม้ เงินทอง หาเงินได้ จึงจะครบห้าธาตุ ธาตุไม้ก็ต้องมีไม้หนึ่งกระถาง ที่เป็นสีขาวกับสีแดงดอก ใบสีเขียว วางไว้ในตำแหน่งที่ลืมตาตื่นต้องเห็น หมายถึงการนอนหลับทั้งคืน ตื่นมาต้องเห็น แล้วกระถางที่สองก็ไว้ตรงโต๊ะอาหารหรือโต๊ะทำงานที่เป็นไม้เป็ด ไม้ช่วยฟอกอากาศ ไม้ที่อยู่ในร่มได้นะคะ เหลืองเมื่อไหร่ต้องเอาออกไปเปลี่ยนใหม่ กระถางที่สามก็คือไม้เป็ดที่อยู่ตรงทางออกจากที่พักอาศัย ต้องคุยกับต้นไม้ต้นนี้ รดน้ำต้นไม้ ดูแล บอกว่าวันนี้ต้องดีกว่าเมื่อวาน เมื่อออกไปทำธุระกลับมาก็บอก ถ้าเข้ามาลืมบอกก็ตื่น ลืมไปก็นึกขึ้นได้ก็ไปบอกว่า พรุ่งนี้ต้องดีกว่าวันนี้นะ พูดอย่างนี้ทุกวันเป็นการสะกดจิตตัวเอง ไม่ให้ร้อนจนเกินไปเป็นเชื้อของตัวเองนะคะ มีเงินติดกระเป๋า ล้วงเป๋าเจอตังค์ มีความสุขค่ะ แต่ต้องทำธุรกิจก่อน อะไรก็ได้ ประเทศไทยเนี่ย ขายอะไรก็ได้มีคนซื้อทั้งนั้นนะคะ ขอให้ขายกันแล้วกัน เงินทองอยู่ทุกหนทุกแห่ง รอให้เราเอื้อมมือออกไปหยิบเท่านั้นเอง แล้วก็รู้จักใช้นะคะ รู้จักตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ แล้วก็ช่วยคนอื่นน้อยหน่อย เอากำลังของตัวเองเป็นตัวตั้ง ไม่เข้าใจถามมาค่ะ